โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็จะมาสอนคอมโบ ของผล T-Rex นะคนนะผลที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคนผมเลยเพิ่งได้มาทำคลิปนะทุกคน คือค่อนข้างจะมันกว่าจะขายแล้วก็ กว่าจะอันนี้นะทุกคนคือมัน เอาง่ายคือผมไม่อยากจะซื้อมันเป็นผลที่ผมดูที่แบบรีวิวแอดมินรีวิวแล้วคือแบบ มันค่อนข้างจะเล่นโหดนะผมว่าแต่มันแบบ skill มันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ผมแบบถ้าแบบจะเป็นผลสายสแปมคือแบบให้สแปมไปเลยอะไรประมาณนี้คือมันค่อนข้างจะ เป็นผลที่ต่อคอมโบได้ดีกว่าสแปมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคือแบบคอมโบก็ดีเหมือนกันนะสแปมก็ไม่ได้เร็วนะผมว่าสแปมเนี่ยผมก็เห็นคนเล่นอยู่นะแต่มันแบบไม่ได้เกลื่อนเซิร์ฟเหมือนแบบผลจิ้งจอกทุกคนคือผลจิ้งจอกตอนนี้คือเกลื่อนเซิร์ฟจัดๆเลยนะโอเคประมาณนี้ทุกคนส่วนเส้นเราก็จะมีหมัดแวมไพร์แล้วก็ผล T-Rex แล้วก็หอกคาตาโคลีทุกคนนะ3อย่างนี้คือเราจะใช้ในการคอมโบหลักๆเลยนะทุกคนใครไม่มีก็ไปหาทำมานะ คือเล่นง่ายแน่นอนนะคน one shot ชัวร์ๆเลยนะเซตนี้ แล้วก็ของแต่งเนี่ยผมใช้เป็น แว่นตาโดฟาทุกคนนะคือมันสามารถ damage 8% นะทุกคน damage ทุกอย่างเพิ่มมา 8% แล้วก็ ลด cooldown ด้วยนะทุกคนคือมันค่อนข้างจะดีมากนะแล้วก็มีวิ่งเร็วด้วยนะคือแบบมันครบจบในอันเดียวเลยนะผมว่าใครที่แบบเป็นสาย PVP เนี่ยผมว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ status เนี่ยผมอัพเป็นสายผลนะทุกคน ก็จะประมาณนี้สำหรับเซตนี้นะ ก็ลองจัดตามผมดูทุกคนนะใครที่แบบไม่มีหรือขาดอะไรก็ไปหามาทุกคนคือหลักๆมันต้องใช้จริงๆนะ3อย่างนี้นะ โอเคผมก็น่าจะพูดมากนะคนแต่ก่อนที่จะไปดูคอมโบนะผมก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคน โอเคถ้ากดแล้วก็ไปดูคอมโบกันได้เลยนะทุกคนนะโอเคไปลี่ โอเคประมาณนี้ผมสลับคอมโบ1นะ ค่อนข้างจะถือว่า เล่นง่ายนะผมว่ามันไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะคนคือมัน คือ skill 2ของ skill 2ของ T-Rex เนี่ยมันค่อนข้างจะโดนง่ายอยู่แล้วนะคนถ้าเราแบบโซไปแล้วก็ดูดอะไรประมาณนี้คนเพราะว่ามันเป็น skill ที่ แล้วง่ายคือวงมันก็กว้างแล้วก็ยาวอยู่ในระดับหนึ่งนะคน แต่ก็เราต้องมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมือนิ่งด้วยนะ คือแบบเราต้องแบบหันไปแบบตรงศัตรูเป๊ะๆเลยนะคน ถ้าเราอยากแบบโซไปแล้วก็ skill 2อะไรประมาณนี้ทุกคน ผมแนะนำนะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคอมโบ1แล้วก็ไปต่อคอมโบ2เลยกันนะทุกคน โอเคไปดี ประมาณนี้ผมสำหรับคอมโบ2นะ2คอมโบ1เซตของเราที่มาแนะนำในวันนี้นะคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะคน โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคนนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้นะคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะคนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย